สวัสดีนะคะ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เพื่อนๆทุกคน สวัสดีตอนเช้านะคะ บ้านพยุงยินดีต้อนรับจ้า เช้าเช้าอากาศเย็นๆสดชื่น ชมวิวตอนเช้าที่บ้านพยุงวงศ์นะคะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันทำงานสุดสัปดาห์นะคะ วันสุดท้ายของวันทำงานของสัปดาห์นะคะ ตื่นเช้ามาทุกท่านเดินทางไปทำงานขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ภาวดีบอนสีสวัสดีจ้าปุ้มปุ้ย ขอบคุณนะคะ ปุ้มปุ้ย วันนี้อากาศเย็นๆค่ะไม่ลมค่ะ บ้านประดมไม่เย็นไม่ลม บ่าวอีสานไกลถิ่นสวัสดีจ้า ไม่เจอนานเลยบ่าวอีสานไกลถิ่น ทางนั้นเป็นยังไงคะ หนาวบ่หนาวบ่ทางนั้น ขอบคุณมากจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ พิกัดที่วารินชำราบอุบลราชธานีเด้อค่ะ อากาศเย็น วันนี้บ่ล่มค่ะบ่ล่มวันนี้ ขอบคุณมากๆจ้า ทางศรีสะเกษเป็นยังไงปุ่มปุ้ยอากาศเย็นบ่ บ้านประดมเย็นแต่ว่าไม่บ่ล่มบ่ล่มวันนี้ วันนี้เป็นยังไงเหมือนนี้คือสิส่งบอนสี เช่นเคยเนาะเฮงเฮงปังปัง อากาศเย็นค่ะ วันทำงานวันสุดท้ายของสัปดาห์ อยากได้บอนสีอีเหนาขาว โอ้เฮ็ดจังไดล่ะจังสิได้ปุ้มปุ้ยให้ประดมส่งไปให้บ่ เออ เดี๋ยวนะ พรุ่งนี้ประดมจะไปสุรินทร์อยู่ ผ่านศรีสะเกษบ้านปุ้มปุ้ยอยู่แถวไหนเนาะ สีบานสีบาน สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะสีบานขอบคุณมากจ้า อากาศเย็นๆบ้านประดมวารินอุบล ตอนเช้า สวัสดีตอนเช้านะคะ ป้าดม love love ขอบคุณจ้าสีบาน เออ ไม่รู้ว่าพ่อบ้านจะพาไปเส้นไหน เส้นสองหกเดี๋ยวแหละประมาณนี้แหละ คงจะไปเส้นสองหก ยังไม่รู้เลยว่าเพิ่นจะพาไปเส้นทางไหน มันจะมีเส้นสองหกมันต้องผ่านกันทรลมเนาะ แต่ว่าอีกเส้นหนึ่งมันต้องผ่านไปทางกันทรลักษ์อ่ะ ไม่รู้ว่าเพิ่นจะไปทางไหนยังไม่ได้ถามเลยตอนนี้ก็ไม่อยู่ ตอนนี้ไปส่งหลาน บ้านปุ้มปุ้ยอยู่พิกัดตรงไหน ทางบ้านสีบานลำปางอ่ะ หมอกคงเยอะใช่ไหม หมอกเยอะแน่นอนอากาศช่วงฤดูนี้นั่น ลำปางนั่น หมอกเยอะ หมอกเยอะ ลำปางเคยไปเที่ยวอยู่สองสามครั้งไปนั่งรถม้าชมชมเมือง นั่งรถรถม้าชมเมืองแล้วก็มีสถานที่หมองเที่ยวหลายหลายเป็นวัด วัดกะคนกะไปกราบไหว้ หลาย ไปวัดใดกะหลาย แถวแถวหน้าแมคโครโลตัสศรีสะเกษ โอ้ มันผ่านเส้นหลักบ่ปุ่มปุ้ย อันแมคโครนี่มันมันอยู่เส้นหลักได้เนาะแม่นบ่ มันจะเข้าศรีสะเกษใช่ไหมแมคโคร มันอยู่ใกล้แมคโครเนาะ อยู่ใกล้แมคโครศรีสะเกษ ปุ้มปุ้ยทักทายบะ พี่สีบานสีบานทักทายบ่าวอีสาน love love อ้าวคุณปุ้ย love love สีบานทักทายปุ้มปุ้ย หลักมาจากอุบลอยู่ซ้ายมือก่อนเข้าศรีสะเกษโอเค แมคโครใช่ไหมหรือโลตัส ซ้ายมือ เส้นสองหกนี่เนาะเส้นกันทะล่มนี่เนาะปุ่มปุ้ยเนาะ พรพรสวัสดีจ้า ขอบคุณมากจ้า วันนี้ลำปางสิบหกองศาเอ้ยยา สิบหกองศามันเย็นมากอะสิสีบาน สวัสดีน้องปุ้มปุ้ยพรพรทักทายปุ้มปุ้ย ปุ้มปุ้ยเดี๋ยวประดมโทรหาหลังไมค์เด้อ เอ่อเดี๋ยวโทรไลน์ก็ได้เด้อปุ้มปุ้ยเด้อ ถ้าเผื่อได้ผ่านทางนั้นเดี๋ยวจะทัก เดี๋ยวเดี๋ยวลงไลน์แล้วจะโทรหาอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวค่อยคุยกัน กาซา สวัสดีตอนเช้าจากกาซา สีบานเลิฟเลิฟกาซาทักทายสีบาน สวัสดีจ้าน้องกาซาจากพรพรนะคะ สวัสดีค่ะพี่พรพรจากปุ้มปุ้ยพี่พรพรสวัสดีค่ะจากน้องกาซา โอเคจ้าปุ้มปุ้ยเดี๋ยวลงไลฟ์เดี๋ยวประดมโทรหา คุณภาวิดีภาวดีสวัสดีค่ะจากน้องกาซาจ้าน้องกาเลิฟเลิฟจากสีบานนะคะ บ่าวอีสานสวัสดีค่ะจากน้องกาซาคนสวยเสียงหวาน ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณแปดล้านดวงใจนะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่กาซ่าจากน้องปุ้มปุ้ยภาวิดีภาวดีบอนสี อันผู้เฒ่าเฒ่ามาแล้วแต่ก็เว้าผิดเว้าถูกเนาะลิ้นพัน คนบางที อายุคนเนี่ยก็สังเกตจาก สำเนียงการเว้านำเด้ <laughs> สำเนียงการเว้าเสียงเว้าจังซี่ ก็สามารถทายอายุได้ อย่างประดมนี่ก็ลิ้นพัน <laughs> สีบานหัวเราะ อ้าวแม่นบ่สีบานจริงๆนะ นี่เรื่องจริง <laughs> สวัสดีจ้าหมาแมวเลิฟลี่ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีจ้าสีบาน จากน้องหมาแมว น่ารักน่ารักนะคะ แก้วห้าง <laughs> ล่มบอกแก้ว ใช่ใช่ปุ้มปุ้ย <laughs> มันถูกต้องแล้ว มันถูกต้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุก love นะจ๊ะ แม่น้อง love love แม่น้องเร โอ้ใช่ใช่หมาแมวก็คือแม่น้องเร ขอบคุณแม่น้องเรนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุก love จ้า วันนี้อากาศเย็นๆ อากาศเหมาะๆ ก็เลยขึ้นทักทายเพื่อนๆ เมื่อวานก่อนนี่ มื้อวันอังคารก็ไปเลาะเลาะแถวศรีสะเกษได้ปุ่มปุ้ยป้าดมไปวัดโนนคูนน้อยนะปุ่มปุ้ยไปหรือยัง ไปและบ่ มันซ่อนเพิ่นตกแต่งวัดเพิ่นให้คน หาจุดเด่นให้คนเขาไปในวัดไปกราบไปไหว้พระ ไปทำบุญ เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ได้ปุ่มปุ้ยไปยัง ป้าควร สวัสดีจ้าป้าควร ป้าควรก็ตื่นเช้าแล้วนะบุเช้านั่งผิงไฟอยากไปนั่งผิงน้ำเพิ่น เป็นตะอุ่นดี บ่ได้ไปเลยบ่ได้ไปใส่เลยอยู่กับกับบอลอยู่กับบอลก็มีความสุขแล้วล่ะปุ้มปุ้ยน่ะดูดูนั่น แต่ละมื้อนั่น นั่งเพี้ยน บอนซีนเอ้ยเป็นสิ่งที่มีความสุขมากๆ สวัสดีค่ะป้าควรจากพรพรนะคะ สวัสดีจ้าภาวดีจากป้าควร สวัสดีค่ะน้องพรพรจากป้าควรนะคะป้าควรสวัสดีค่ะจากหมาแมวหรือน้องเลนะคะ แม่น้องเรแม่น้องเร เดี๋ยววันนี้ต้องไปเยี่ยมน้องเรสักหน่อย สีบานเลิฟเลิฟจากป้าควรจ้า ตอนนี้ยังหนาวอยู่บ่ป้าควรบ้านประดมเริ่มจะลมแล้วเนี่ย เริ่มสิล่มเริ่มสิล่มอากาศ ป้าควรเลิฟเลิฟจากสีบาน เมื่อก่อนนี่ประดมก็ไปเที่ยววัดโน่นคูนเมื่อวานนี่ก็ไปสิรินธร เมื่อวานนี่ไม่ได้ไปหาเพื่อนเลยเมื่อก่อนก็ไม่ได้ไปหาเพื่อนข้าตะเลาะ ไปเที่ยวไปเที่ยว แต่ไปเที่ยววัดก็ทำบุญนำได้คลิปพร้อม หนาวหนาวยังหนาวอยู่เนาะป้าควรเนาะบ้านประดมเริ่มลมแล้วเนี่ยเมื่อกี้บ่ลม ขอบคุณสีบานจ้าจ้าถ้ามีธุระก็ตามสะดวกสบายนะคะทุกท่าน แค่เห็นหน้า ก็ดีใจพอใจแล้วจ้า ผ่านมาเยี่ยมเยือนกันแป๊บแป๊บแป๊บก็มีธุระก็ไปนะคะขอบคุณมากจ้า หนาวแห้ง หนาวตัวสิบหกองศาเนาะสีบานเนาะ ใส่เสื้อหนาวสิบ่สามสั้นผลบ่สีบาน ป้าชนะสวัสดีจ้า หนาวไหมหนาวไหมป้าชนา พรพรสวัสดีป้าชนาจากพรพรนะคะ ป้าควรป้าควรจากน้องกาซาจ้า ออกไปถ่ายบรรยากาศหมอกยามเช้าก่อนจ้าจ้าจ้าสีบาน ตามสบายค่ะเดี๋ยวจะรอชมหมอก สวยๆยามเช้าป้าดมชอบมากๆหมอกนี่ ชอบดูบรรยากาศหมอก พี่ชนาสวัสดีค่ะจากน้องกาซ่า ใส่หนาวสองตัวเอาหนาหนาเด้อสีบานเด้อ อ้าวป้าชนาบอกว่าร้อนค่ะ ที่บ้านป้าร้อนเหรอคะ ป้าชนา น้องพรพรสวัสดีค่ะจากป้าชนานะคะ แม่น้องสวัสดีจ้าจากน้องกาซ่า คนสวย น้องกาซ่าสวัสดีจ้าจากเซร้องป้าชนานะคะ กากากาป้าควรทักทายน้องกาซ่าจ้า แม่น้องเรสวัสดีจ้าจากป้าชนานะคะ สวัสดีจ้าป้าชนาจากป้าควรขอบคุณนะคะจาก ขอบคุณหัวใจ love love ขอบคุณทุกไลค์ทุก love ขอบคุณกำลังใจจ้า กำไรกำลังใจจากพี่น้องพี่ๆน้องๆเฮานี่ล่ะ กำลังใจคือยาชูกำลัง อากาศเย็นเริ่มจะเย็นแล้วนะเมื่อเช้านี่ก็ อากาศนิ่งไม่มีลมตอนนี้เริ่มจะมีลมแล้วค่ะบ้านประดมวารินอุบลนะคะ วารินชำราบอุบล กาแฟกับมะนางเฝ้าอยู่ ขอบคุณจ้าขอบคุณกำลังใจแปดล้านดวงใจเจ็ดไลค์เจ็ด love นะคะ เสียงคนกาแฟค่ะเสียงคนกาแฟ นี่ค่ะ กาแฟกาแฟ กาแฟดำค่ะ กาแฟดำ กาแฟดำจ้ะกาแฟดำ เมื่อวันพุธประดมไปวัดโน่นคูนหน่อยไหมจังหวัดศรีสะเกษ ไปจุดธูป จุดธูป อัน ขอเพิ่นว่าให้ถือลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ในเด้อว่าซั่น รางวัลที่หนึ่งแห่งดี มันก็มีเลขสี่เลขสามเลขสี่สี่สามสี่ เลขธูปประดม นำมาฝากจ้านำมาฝาก ขอบคุณนะคะขอบคุณมากทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ วันนี้ที่วารินชำราบ อุบลราชธานีค่ะ อากาศเริ่มหนาว เริ่มจะหนาวค่ะ เริ่มมีลม เมื่อเช้าไม่มีลม แต่ว่าอากาศเย็น ช่วงนี้ ประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะคะ เจ็ดโมงสามสิบสี่ เริ่มมีลมค่ะ ลมหนาว อากาศเริ่มเย็น ผู้คนเริ่มไปทำงาน อากาศเย็นๆ รักษาสุขภาพกันเด้อ ทุกคนใส่เสื้อผ้าหนาๆ โดยเฉพาะผู้มีอายุ ใส่เสื้อหนาๆ หมวกใส่เข้าไป อย่าให้หมอกลงหัว เขยอุบล สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ เขยอุบล ใส่เสื้อหนาวแบบประควนเมื่อเช้านี่ ใส่หมวกพร้อม เป็นตะอุ่นของเรานั่งผิงไฟไหม ขอบคุณเขยอุบลคนนครพนมนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟจ้า นั่นเห็นบ่ลมมาแล้ววัน ลมลมลม นะ ให้มองเห็นลม ป้าควรไหว้ไหว้จากเขยอุบลนะคะ จากเขยอุบลจะทักทายป้าควร สวัสดีค่ะ เขยอุบลจากพรพรจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟลมเริ่มล่ม บอกแล้วว่า เว้าผิดเว้าถือลิ้นพัน คนไหนเดินทางไปทำงานก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยเด้อ คันลมมากก็แห้งแห้งได้ บ้านประควรบ่ คันลมมากก็แห้งคักนั่นแหล้ว นั่นแหละเห็นบ่ เห็นไหมประควร เริ่มลมแล้ว เสียงลมมาแล้ว เสียงลมใครมีธุระปะปังก็ไปเด้อค่ะ ตามสบาย ป้าดมนั่งดื่มกาแฟ นั่งดื่มกาแฟไปเรื่อยๆจะข้าวก่อน แมนแมนป้าควรว่า เริ่มล่ม มีอายุ มีอายุแล้ว หกสิบขึ้นก็เฮ็ดอีหยังก็ต้องระวัง มันมี มันมีช่วงหนึ่งประดมไปหลงยกกระถางต้นไม้ไหม ยกขึ้น ยกก็ได้สองสามกระถาง ปัญหากระถางที่สี่เอวลั่นปดโหลดไหม อู้ เจ็บเติบอยู่เด้ เพราะฉะนั้นเพิ่นว่าคันสิเฮ็ดหยังหกสิบอัพขึ้นแล้วก็ต้องระวัง รักษาสุขภาพดูแลสุขภาพ ทำงานได้แต่อย่าหนักว่าสั่นเพิ่นว่า โดยเฉพาะการก้มๆเงยๆต้องระมัดระวัง เอวมันสิลั่นปัด คือเพลงเขาว่า แม่นบ่ ป้าควรเคยเป็นบ่ <laughs> เคยเอวลั่นปัดบ่ป้าควร ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟป้าดมจะอยู่ยี่สิบนาที ตอนนี้ก็ได้สิบเก้าแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องปุ้มปุ้ยภาวดีบอลสี ขอบคุณน้องพรพร ขอบคุณสีบาน ขอบคุณน้องกาซ่า ขอบคุณแม่น้องเรหมาแมวนะคะ ขอบคุณป้าควร ขอบคุณป้าชนา ขอบคุณบ่าวอีสานไกลถิ่น ขอบคุณเขยอุบลคนนครพนมนะคะ ทุกไลค์ทุกเลิฟป้าดมขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ พบกันใหม่ในไลฟ์ต่อไปขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเด้อ เฮ่งเฮ่งปังปัง พบกันใหม่ในไลฟ์ต่อไปจ้า บ่ได้ลั่นโดนล่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ลากันด้วยเสียงหัวเราะนะคะ ระวังเอวลั่นปัดลั่นปัดนะคะ สวัสดีจ้า